สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูควายแล้วก็ ไปดูภูเขาที่ เต็มไปด้วยหมอกที่สวยงามนะครับ ที่นั่นครับ ภูเขาที่มีหมอก สวยงามมากครับ นี่คือ ท้องนา ท้องนาที่มีควาย ตัวนี้ครับควาย ตัวใหญ่มาก อ้วนมากตัวนี้ ดูแล้ว น่ารัก อ่าอ่าอ่า น่ารักมากตัวนี้ ค้นมากโอ้โห เพื่อนๆบางคนเกิดมาอยู่ในฐานะที่ สนุกสุขสบายนะครับก็ไม่เคยเห็น ควายแบบนี้นะครับ แต่บางคนที่เป็นชาวนาก็ ใช้ชีวิตอยู่กับควายแบบนี้นะครับ ก็ไม่กลัว คนที่ไม่เคยเห็นก็จะกลัวนะครับ แต่คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับมันก็จะ ไม่กลัวมัน นั่น ก็ ค้นๆอยู่นะครับไม่ต้องกลัวมันครับ ตบๆได้ ตบได้ ขึ้นอยู่กับที่เราเลี้ยงดูมันนะครับถ้า เราเอาใจใส่เลี้ยงดูมันมันก็จะคุ้น แต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่ เราไม่ จับไม่เลี้ยงดูมันมันก็จะ ไม่คุ้นนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับตัวแม่นี้ใหญ่มาก อยู่ที่โน่นก็มี ไต่ขึ้นไปที่ภูเขานะครับ ภูเขาที่สูงมาก สูงมากนี่ เมื่อคืนนี้ฝนเพิ่งตกลงมานะครับ ก็เลยมีหมอกอยู่ตามภูเขา ภูเขานี่สูงมากเลยครับ อะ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 ควายแม่สองตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ สองตัวสามตัว ตัวใหญ่มากเลย ที่นี่คือท้องนาที่ผู้คนทำนาอยู่ทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ฝนมาตกก็เลยไม่มีน้ำที่จะมาทำนา ก็ให้ควายอยู่ที่นี่ก่อน ควายเยอะมากที่นี่ ตัวนั่นคือตัวผู้ครับ ตัวผู้นี่น่ากลัวนะครับ ถ้าไม่ใช่ของเราเราก็ไม่กล้าที่จะไปเข้าใกล้มัน เพราะว่ามันน่ากลัวนะครับ ไม่เหมือนตัวแม่ ตัวแม่เนี่ยก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ตัวผู้เนี่ยน่ากลัวมาก ถ้าไม่ใช่ของเราเราก็จับไม่ได้ แล้วก็มันอันตรายนะครับ ตัวผู้อ่ะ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 จับได้ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากแล้วก็อ้วนมาก พาไปดูที่โน่น ที่โน่นก็มีครับ อยู่ไกลๆโน่นก็มี ควายกำลังจะไปที่โน่นแล้ว ทยอยไปที่โน่นแล้ว ภูเขาแล้วก็บรรยากาศที่นี่ดีครับ ดีมากเลยครับ บรรยากาศที่นี่ มีภูเขามีต้นไม้ ที่นี่ก็อากาศก็เย็น ไปดูนี่อีกทีครับ นั่นครับควาย